ครับตอนนี้ครับ เห็นที่เกมเครื่องบินลำนี้หรือว่าลำนี้ครับ ก็จะเอาสองอันเลยครับ เอาสองอันเลยนะครับผม เอาลำนี้ก่อนแล้วกัน ครับ ครับ แล้วก็เลือกครับเลือก เลือกแบบครับ เลือกเครื่องบินก่อน เดี๋ยวกดเลือกเครื่องบินแบบนี้ครับ ครับ เครื่องบินครับ ผมจะเอาเป็นลำ นี้ครับกดเสร็จแล้วก็กดครับกดตรงกลาง แล้วก็เลือกแบบครับเลือกอะไรก็ได้กดเพย์ครับ แต่สุดท้ายเลยถ้าผมครับมันจะให้เราโหลดครับ แล้วเลือกแบบแบบอะไรก็ได้ แต่ผมจะเลือกแบบนี้ครับ ครับ แต่เพื่อครับ จะเลือกแบบนี้ครับ แล้วก็เลยเรือไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตีลังกาหน้าหลังอะไรครับไปครับ อ่า ครับ ก็ขับขับเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ เออ มันแบบ มันไม่มีอะไรครับมันขับเฉยๆปล่อยก็ได้ครับปล่อยมันก็จะไปเองครับ ปล่อยครับ ลองดูครับปล่อยครับ เนี่ยครับไปเองสวยครับเป็นไงครับ นี่ครับโอ้โห แต่กระจุยครับ โอ้ ครับก็เรียบร้อยครับ ครับดูสิครับ เป็นเกมเครื่องบินครับก็ ไม่มีอะไรบ้าง โอเค ต่อไปเกมต่อไป อะไร
อะไร
เกมต่อไปครับ ไปเลยครับ เอาครับ โอเคครับผม คือก็ไปเก็บดาวไปเยอะ ครับก็รอก่อน แป๊บ แป๊บเลยครับดูขวาขวาไปได้ดิ ครับก็เลือกตัวละครได้ครับจะต้องซื้อครับ ซื้อเรียนในเกมครับซื้อไปเลยครับ อันนี้ดาว แต่ว่า เออ ก็กดเพย์ครับ เพย์ เสร็จแล้วก็กดโกครับ โก ครับก็ ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวผมอยาก ขับเฮลิคอปเตอร์ขับเครื่องบินได้เลยครับ โอ้อะไรวะมันเกิดตรงนี้ครับ แล้วก็ซื้อเอ่อเลือกรถไปก่อน ไป ตรงนี้ต้องซื้อนะครับตรงนี้เขาเกียบ ไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับก็ดีครับ นะ ตรงนี้ก็คือสนามบินครับหลายสนามบินเลย สนามบินมันหลายสนามบินแล้ว ไม่ต้องห่วงครับขับขึ้นพุ่งขึ้นไปครับ นี่เข้าไปแล้ว โอเคครับก็ มาทำเอง ก็มาดูครับมาดู ก็ถ้าไม่อยากรับ quest ครับอันนี้ก็กดรับ quest นี่คือไม่รับ quest ก็ กดไปรับ quest เอาเสร็จแล้วก็แต่เครื่องเออพวกนี้ต้องซื้อครับ ต้องซื้อ พวกนี้อ่ะเนี่ย ต้องซื้อ พวกนี้แหละต้องซื้อ เช่นผมจะขับลำนี้ ก็กด go ครับ กดเปิดไฟกดอะไรก็กดไป มีอะไรเยอะแยะครับ มีขึ้นไปก็เร่งเครื่องขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหมุนหน้าหลังอะไรก็ว่าไป ครับ สีเต๋อเต๋อ เออเสร็จแล้วครับโอ้ ขับเครื่องบินได้เลยครับ เครื่องบินจะขับยากกว่า เครื่องบินแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน เช่นผมจะเอาเครื่องบินลำไหนครับ ก็เอาเลือกลำนั้น มาครับ อย่างเช่นผมจะเอาลำนี้ เครื่องบินเจ็ต นี่ครับก็กดเปิดไฟ เปิดไฟ ต้องเปิดก็ได้ครับ ไอ้ตรงนี้กล้องนะครับตรงนี้คือเปลี่ยนกล้องครับ ตรงนี้สีแดงตรงนี้คือสตาร์ทครับ สตาร์ท กดค้างครับจนที่มันเป็นขึ้นสีเขียว แล้วตรงนี้ครับเร่งเครื่องครับเร่งเครื่องไป ครับ ครับ ผมจะขับให้ดู ตรงนี้ก็ ตรงนี้เดียวครับก็ขับครับ นี่ก็กดกดลงครับ กดตรงนี้ลงครับกดลงมาที่ครับ แต่ถ้ากดขึ้นมาเอาหัวลงครับกดลงมาที่ครับ นี่ครับ มันก็จะบอกว่ากดเก็บแล้วครับกดเก็บล้อครับ เก็บล้อให้กดตรงนี้ครับ ครับ ครับ แล้วมันก็จะเก็บล้อนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไปครับ ไปเล่นๆครับไปครับ ไปไปไหนก็ไปครับ นะครับ ก็ เรียนต่อครับ ต่อครับ ไม่เกี่ยวครับ เสียเสียหลังคาบ้านครับ ครับ เก็บหัวได้พี่ครับ ครับ ยาวไม่เสียอะไรครับ เบรกครับ จะไม่ลืมกดเบรกครับ ครับ ดับเครื่องเลยครับ กดสองรอบนะครับดับเครื่องนี่ก็เปิดไฟ กดโลครับ กดลงแล้วมันก็จะลงได้เลยนะครับ ครับโอเคพอเพียงเท่านี้ คลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ ก็ ไม่ไม่มีอะไร ก็ครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวครับไปละ บาย